สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลแฮมมี่ที่ Xhomecar ค่ะ บอกก่อนนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ พี่ๆอาจจะเห็นแฮมมี่หายหน้าหายตาไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังขายรถอยู่ที่ Xhomecar เหมือนเดิม เพียงแค่ติดภารกิจนะคะ ส่งมอบรถรัวๆเลยค่ะ วันนี้นะคะก็มาหาพี่ๆแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะแฮมมี่ก็มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันมาแนะนำค่ะ พี่ๆคนไหนออเดอร์รถไว้นะคะ คันนี้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็น Toyota Alphard นะคะ เครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วน SC Package ค่ะ ตัวรถภายนอกสีดำนะคะ แล้วก็ภายในก็สีดำด้วยค่ะ แถมเลขไมล์ของเขานะคะ วิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ และรถปี 2022 นะคะ สเปคแบบนี้ใครตามหาอยู่มาดูได้เลยค่ะ คันนี้ยังว่างอยู่นะคะ บอกก่อนว่ารถแบบนี้นะคะ จอดไม่นานแน่นอนค่ะกระจังหน้าของเขานะคะ กับโฉม 30 ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วน แล้วก็โลโก้ของเขาค่ะ ก็จะไม่มีตัวสีฟ้าๆมาแซมนะคะ เป็นโลโก้ของเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองค่ะ แล้วก็โคมไฟหน้าค่ะ เป็นโคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้ว 3 ดวงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องคอยเปิดปิดเองให้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ เขาจะปรับความสว่างของตัวรถนะคะ ให้แบบอัตโนมัติเลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้นะคะ พี่ๆคนไหนที่บอกว่าขับรถไม่เก่งขับรถไม่แข็งแรงนะคะ คันนี้บอกเลยว่า feeling การขับนะคะ เหมือนกับ Toyota Camry ทั่วๆไปเลย การขับขี่ที่ดีแบบนี้นะคะ คือขับง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ สมกับเป็น Toyota ค่ะ มองว่าเป็นรถหรูก็จริงค่ะ แต่การบำรุงรักษานะคะ การ maintenance ก็คือรถ Toyota นั่นเองค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของโฉม 3.0 นะคะ ด้านข้างของรถก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแฮมพามาดูด้านในนิดนึงค่ะสำหรับตัวรถสีดำและเบาะภายในสีดำแบบนี้ค่ะ ถูกต้องทุกจุดนะคะ เครื่องยนต์เบนซินน้ำมันล้วนค่ะ เลขไมล์ของเขาวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เบาะหนังภายในนะคะ กับเลขไมล์30,000 กว่ากิโลบอกเลยค่ะ ว่าตึงเปรี้ยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สภาพรถค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูจากในคลิปนะคะ ว่าสวยแล้วถ้าพี่มาดูตัวจริงรถสวยมากๆเลยค่ะ และบอกก่อนนะคะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ทางร้านของเรายังไม่ได้ทำการชงสปานะคะ หรือว่าเคลือบแก้วเพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับรถคันนี้แต่อย่างใดเลยนะคะ รถเข้าใหม่เราก็กล้าถ่ายกล้าไลฟ์ให้พี่ๆได้ดูตั้งแต่วันแรกที่รถเข้าเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยด้านในนะคะ ขออนุญาตนั่งให้ดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่ควรมีทุกบ้านค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นรถครอบครัวที่ไม่ว่าจะ generation ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเด็กเล็ก หรือว่าผู้สูงอายุนิดนึงนะคะ ก็สามารถขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายนะคะ ตัวรถเบาะ VIP หัวหมอนมิกกี้เมาส์ค่ะ หลังคาซันรูฟมีให้นะคะ ปรับเอนนอนต่างๆนะคะ แล้วก็สภาพเลขไมล์30,000 กว่ากิโลย้ำอีกทีว่า 33,000 กว่ากิโลนะคะ คือสภาพดีทุกจุดแทบจะแบบไม่มีริ้วไม่มีรอยเลย กล้าถ่ายให้ดูตั้งแต่วันแรกที่รถเข้าใหม่เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหลังกันนิดนึงนะคะ สำหรับประตูบานสไลด์ 2 บานแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลย ในส่วนของด้านท้ายค่ะแฮมมองว่าการที่เป็นรถสีดำนะคะ แล้วก็มีการคาดท้ายด้วยโครเมียม การตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเลยค่ะ รถคันนี้นะคะเขาทำมาเพิ่มเติมค่ะก็คือ ประตูท้ายนะคะ เปิดปิดไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าปกติตัว 3.0 นะคะ ก็ประตูท้ายถ้าเกิดไม่ได้พกกุญแจมา ก็จะเปิด manual นะคะ ยกด้วยมือของเราขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ได้หนักแต่อย่างใดสำหรับคันนี้เขาเติมมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งเปิดทั้งปิดเป็นไฟฟ้าค่ะ เบาะแถวที่ 3 แบบนี้นะคะ ก็สามารถปรับพับได้ค่ะ ถ้าเกิดพี่ๆไม่ใช้งานนะคะ โดยปกติค่ะก็สามารถกางขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นที่นั่งแถวที่ 3 ได้ค่ะ บ้านไหนนะคะ มีสมาชิกเยอะๆก็พับเป็นเบาะนั่งได้เลยค่ะ ส่วนบ้านไหนนะคะที่ต้องการเก็บของนะคะ เพิ่มพื้นที่ก็สามารถปรับพับเพิ่มแบบได้อีกนะคะ อันนี้ก็คือพับแบบ step ที่ 1 นั่นเองค่ะ แต่มี step ที่ 2 นะคะ ที่ยกขึ้นเป็นซ้ายขวาสามารถใส่จักรยานหรือว่าแบบกิจกรรม adventure ต่างๆนะคะ ได้เต็มหลังรถเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยประตูท้ายปิดไฟฟ้าแบบนี้นะคะ นี่เลยเราจะพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องคนขับกันดีกว่า ที่บอกว่า 30,000 กว่ากิโลนะคะ เดี๋ยวถ่ายเลขไมล์ให้ดูกันเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เล็งไว้นะคะ เป็นรถปี 2022 ค่ะ ถือว่าเป็นรถปีใหม่นะคะ เลขไมล์30,000 กว่ากิโลค่ะ นี่เลยวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโล และรับประกันนะคะรถไมล์แท้แน่นอน 100%ไม่มีกรอไมล์ขายเด็ดขาดค่ะ และสำหรับภายในนะคะ คือสภาพนะคะมองเลยถ้าพี่เล็งไว้คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่ากลิ่นดีสภาพดีวิ่งน้อยปีใหม่ค่ะ ถูกใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจรถคันนี้นะคะอัปเดต status ว่าตอนนี้รถยังว่างอยู่ เพราะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้านะคะ มาดูรถได้เลยที่ Xhomecar ลาซาน 40 ค่ะ เป็นรถรุ่น SC Package นะคะ Alphard คันนี้ค่ะ โฉม 3.0 ราคานะคะอยู่ที่ 2,588,000 บาทค่ะ เลขไมล์30,000 กว่ากิโลนะคะ แล้วก็เป็นรถปี 2022 ถ้าสเปคนี้นะคะ ถูกใจพี่ๆท่านไหนนะคะ ก็โทรหาเซลแฮมมี่ได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 083-924-4960 4962 รถว่างอยู่ค่ะตอนนี้